I don't know if you bitches are thinking I'm blind. Cross on my crosses and dot on my eyes. Done with your efforts, I'm dealing with pressures. I know it's a lesson that's word of the
กลับมาอีกครั้งกับลำโพงพกพาจาก JBL ในซีรีส์ Xtreme รุ่นที่ สี่ แล้วนะครับ ซึ่งครั้งนี้เว้นช่วงจากรุ่นที่ สาม ไปนานถึง สี่ ปี ที่แม้ภาพรวมหน้าตาจะไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากนัก แต่ภายในก็ได้รับการปรับปรุงทั้งหมดแบบจัดเต็ม ทางด้านฟีเจอร์ สเปค และแนวเสียงในรูปแบบของ JBL Signature Sound ที่รอบนี้ให้โทนเสียงได้ครอบคลุมฟังเพลงได้ดีทุกแนวด้วยนะครับ โดยรุ่นที่ สี่ นะครับ ก็มาพร้อมกับราคาเปิดตัวที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ซึ่งจะมีจุดไหนอัปเกรดขึ้นมาใหม่ รวมไปถึงจะน่าสนใจแค่ไหนก็ไปชมรีวิวกันเลยครับ สำหรับภาพรวมนะครับ หน้าตาของ Xtreme สี่ เนี่ยจะดูคล้ายกับรุ่น สาม อยู่พอสมควร ซึ่งส่วนที่ต่างกันก็คือรุ่นที่ สี่ จะมีส่วนของฐานที่สูงขึ้นมาจากในรุ่นก่อน และบริเวณขอบด้านข้างซ้ายขวาจากรุ่นก่อนที่เป็น สาม แฉกเนี่ยรุ่นนี้จะเป็น สี่ แฉกครับ นอกจากนั้นรุ่นใหม่ก็ยังมีขนาดใหญ่กว่ารุ่นเก่าอยู่เล็กน้อยด้วยนะครับ ด้านส่วนประกอบอื่นๆก็เหมือนกับรุ่นก่อนหน้าเลยครับทั้งในส่วนของปุ่มควบคุมด้านบนเนี่ยที่จะมีปุ่มควบคุมเพลง ปุ่มเพิ่มลดเสียง ปุ่มเปิดปิด ปุ่มเชื่อมต่อบลูทูธ แล้วก็จะมีปุ่มใหม่ Auracast หรือก็คือ Party Boost เวอร์ชันอัปเกรดสำหรับเชื่อมต่อลำโพงเข้ากับรุ่นอื่นๆแบบไร้สาย ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นโลโก้ JBL และแถบแสดงปริมาณแบตเตอรี่ที่ด้านล่างนะครับ ส่วนด้านหลังค่อนข้างคลีนเลยครับ มีแถบเล็กๆที่มีชื่อรุ่น Xtreme สี่ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี ที่ทำหน้าที่ทั้งจ่ายไฟเข้าและจ่ายไฟออกได้ด้วยครับ ส่วนการใช้งานนะครับก็สามารถตั้งวางได้หลากหลายรูปแบบเลยครับ ด้วยน้ำหนักที่เบาเพียง สองจุดหนึ่ง กิโลกรัมเท่านั้น เอาไปตั้งบนโต๊ะก็วางได้อิสระทั้งแนวนอนและแนวตั้งเลยนะครับ และเช่นเคยครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมสายสะพายที่มีที่เปิดขวดในตัวนะครับ เหมาะมากๆสำหรับพกพาไปปาร์ตี้ตามที่ต่างๆเลยครับ ต่อไปมาดูสเปคการเชื่อมต่อกันบ้างนะครับ อัปเกรดบลูทูธจากเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสาม แล้วนะครับ การเชื่อมต่อก็ผ่านบลูทูธเท่านั้นไม่สามารถเชื่อมต่อผ่าน ออก สามจุดห้า ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ยังมาพร้อมกับฟีเจอร์ Auracast หรือก็คือ Party Boost เวอร์ชันอัปเกรดนั่นเอง ซึ่ง Auracast เนี่ยจะให้สัญญาณที่เสถียรมากขึ้น และก็เสียงดีมากขึ้นด้วยครับ โดยรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Stereo Pairing นะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อแบบหลายตัวแบบ Party Boost ได้ด้วยนะครับ สำหรับรุ่นที่รองรับ Auracast นะครับ ก็จะเป็นรุ่นใหม่ทั้งหมดก็จะมี Xtreme สี่ Go สี่ แล้วก็ Clip ห้า ครับ ส่วนรุ่นเก่า Party Boost ที่ใช้งาน Auracast ได้นะครับ ก็จะมี Boombox สอง Boombox สาม นะครับ Flip ห้า Flip หก Charge ห้า แล้วก็ Xtreme สาม ก็สามารถใช้งาน Party Boost ได้นะครับ สำหรับวิธีการเชื่อมต่อ Auracast นะครับ อันดับแรกก็ให้เปิดลำโพงทุกตัวที่เราต้องการเชื่อมต่อนะครับ ต่อไปก็อยากให้ตัวไหนเป็นตัวหลักก็เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเลยครับ แล้วก็ไปกดปุ่ม Auracast กับลำโพงอีกตัวที่ต้องการเชื่อมต่อนะครับ จากนั้นลำโพงก็จะเชื่อมต่อกันอัตโนมัติเลย เท่านี้ก็ใช้งานได้เรียบร้อยแล้วครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็แนะนำให้ใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน JBL Portable นะครับ ก็จะช่วยในการเชื่อมต่อได้ง่ายขึ้นนะครับ
Left channel, left channel, right channel, right channel, right channel.
สำหรับสเปคอื่นๆนะครับ อย่างการกันน้ำเนี่ย ตัวนี้กันน้ำได้สบายๆที่ ไอ พี หกเจ็ด นะครับ อันนี้เราจุ่มน้ำให้ดูเลย ลำโพงก็ใช้งานได้ไม่มีปัญหาครับ ส่วนแบตเตอรี่ตัวนี้ตามสเปคเนี่ยใช้งานได้สูงสุดถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนการชาร์จตัวนี้มีชาร์จไวเพียง สิบ นาทีก็ใช้งานได้นานถึง สอง ชั่วโมง รวมไปถึงใช้งานเป็น power bank สำหรับชาร์จอุปกรณ์อื่นๆ เช่นสมาร์ทโฟนได้อีกด้วยครับ แต่ว่าส่วนที่เจ๋งของ JBL เลยนะครับ รุ่นนี้ตัดปัญหาเรื่องแบตเสื่อมไปแล้ว ไม่ต้องส่งเข้าศูนย์เท่านั้นนะครับ เพราะว่าผู้ใช้งานสามารถถอดเปลี่ยนแบตเตอรี่เองได้ โดยตัวใต้ลำโพงนะครับ ก็จะมีน็อตสองตัวล็อกฝาแบตเอาไว้ โดยตรงนี้ต้องใช้ไขควงหัวดาวหรือว่าไขควง torque เท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่า JBL ทำการบ้านมาดีมากๆ เพราะว่าลำโพงส่วนใหญ่เนี่ยถ้าแบตเสื่อมก็ต้องซื้อใหม่อย่างเดียวครับ หรือว่าต้องไปเปลี่ยนที่ศูนย์ แต่อันนี้สามารถถอดเปลี่ยนได้เองแล้วก็ใช้งานได้ต่อนะครับ สำหรับการใช้งานก็ใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชัน JBL Portable นะครับสำหรับการเช็คปริมาณแบตเตอรี่ การปรับแนวเสียง อี คิว ที่เขาจะมี preset มาให้ สี่ แบบ ก็คือ JBL Signature Chill Energetic และ Vocal นะครับ หรือว่าใครอยากจะตั้งเองก็สามารถตั้งได้ผ่านโหมด Custom เลยครับ และในแอปนะครับก็ยังมาพร้อมกับโหมด Playtime Boost ถ้าเปิดโหมดนี้จะช่วยให้แบตเราอึดขึ้นมากถึง หก ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าเราจะปรับ อี คิว อะไรไม่ได้เลยนะครับ สำหรับสเปคเสียงนะครับ ทางแบรนด์ก็ให้ Driver Woofer ขนาด สองจุดเจ็ดห้า นิ้วมา สอง ตัว Driver Tweeter ศูนย์จุดเจ็ดห้า นิ้ว อันนี้ให้มา สอง ตัวนะครับสำหรับกำลังขับนะครับ ถ้าใช้ไฟจากปลั๊กเนี่ยกำลังขับจะแรงกว่านะครับ ตัว Woofer สอง ตัวก็จะให้กำลังขับที่ตัวละ สามสิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส ส่วน Tweeter เนี่ยก็จะให้กำลังขับที่ ยี่สิบ วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส ต่อตัวนะครับ ส่วนถ้าเราไม่ได้เสียบปลั๊กใช้พลังงานจากแบตเนี่ยก็กำลังไฟจะลดลงไปนะครับ วูฟเฟอร์จะให้ตัวละ ยี่สิบ วัตต์ ส่วน tweeter เนี่ยก็จะให้ตัวละ สิบห้า วัตต์นะครับ ก็แนะนำเลยครับ ใครที่อยากจะฟังเสียงดังๆดีๆ ก็เสียบปลั๊กจะดีกว่าครับ ด้านการตอบสนองความถี่ตัวนี้รองรับที่ สี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ไปจนถึง สองหมื่น เฮิรตซ์ ครับ ซึ่งแนวเสียงหลักๆก็ได้การปรับจูนมาเป็นอย่างดีในสไตล์ JBL Signature รวมไปถึงตัวนี้มีการนำ เอ ไอ เข้ามาปรับจูนวิเคราะห์เสียงแบบ Real Time เพื่อปรับระดับเสียงให้เหมาะสมกับสถานที่นั้นๆ ทำให้เสียงที่ได้เนี่ยมีความเต็มอิ่มและทรงพลังมากขึ้นครับ
That I adore. So hard to find, they seem impossible to score. So I dream on to someday find that vintage love.
Acting like a volcano, tending to be my savior. Nothing you do can save us, save us. Because you're acting like a
What you want, come break my heart if you want. Till I got nothing to lose, till I got nothing to gain. Yeah, you can take what you want, hate me and leave me to dry. 'Cause girls like you just toss away your shit just like I'm so
I don't know if you bitches are thinking I'm blind. Cross on my crosses and dot on my eyes. Done with your efforts, I'm dealing with pressures. I know it's a lesson, that's word of the wise. Dubbing the mixes I'm mixing, I know I've been missing. I needed some personal time. Fuck all the pictures, dimensions. I don't with your digits, I mean it, I'm staying inside.
Ten toes down, I'ma ride with the gang. My whole life I've been doing my thing. Get that money, ain't no thing. Anything I do, I do for the gang. Ten toes down, I'ma ride with the gang. My whole life I've been doing my thing. Get that money. I'ma keep it simple in the Chevy I skate. Thank the Lord every time I wake. Lace my shoes and I get to that cake. Yeah, uh, uh. Heads up, I'm coming.
เอ้ยเต็งลำโพงคอมซื้อที่ไหนอะ
mercular
อันเนี้ย
mercular
ลำโพงที่ใช่ยังไงก็ mercular
โอเคครับ ภาพรวมเสียงต้องบอกเลยว่าเป็น JBL ที่ค่อนข้างแตกต่างจากรุ่นก่อนๆเล็กน้อย เพราะโทนเสียงที่ได้มีความโปร่งมากขึ้น เนื้อเสียงใสมากขึ้นออกไปโทนเย็นๆด้วยนะครับ ส่วนเบสก็ให้มาได้ลึกสะใจฟังพวกฮิปฮอป อี ดี เอ็ม เนี่ยตูมตามมากๆเลยนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับรุ่นก่อนๆเนี่ยเสียงจะออกไปในโทนทุ้มๆอุ่นๆซะมากกว่านะครับ ตัวนี้เสียงจะโปร่งแล้วก็ฟังได้ใสมากขึ้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นลำโพงที่ให้แนวเสียงแบบมหาชนก็คือฟังสนุกค่อนข้างทุกแนวเลยนะครับ ซึ่งจะเหมาะมากสำหรับพวกเพลงป๊อป อี ดี เอ็ม ไปจนถึงฮิปฮอปเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับ หรือใครที่อยากจะเน้นเสียงใสๆเคลียร์ๆแบบแนวแจ๊สตัวนี้ก็ทำได้ดีนะครับ แต่ว่าเสียงนักร้องจะถอยลงไปสักนิดหน่อยครับ โอเค สรุปจบกันเลยนะครับสำหรับ Xtreme สี่ รุ่นที่หลายๆคนรอคอยอยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นลำโพงพกพาที่ค่อนข้างครบเครื่องมากๆ ที่ชอบมากๆก็คือเรื่องของสายสะพายนี่แหละครับ สะพายได้สบายมากๆ แล้วก็มาพร้อมที่เปิดขวดอีกด้วยนะครับสำหรับข้อสังเกตนะครับ มีแค่เรื่องเดียวก็คือไม่สามารถเชื่อมต่อแบบมีสายได้นะครับ และก่อนจะจบคลิปนะครับ ทางเราก็เอาไปเทียบกับลำโพงพกพาราคาใกล้ๆกันนะครับ อย่าง Klipsch Detroit แล้วก็ Marshall Middleton นะครับ ซึ่งเสียงทั้ง สาม ตัวนี้จะต่างกันขนาดไหนนะครับ ทางเราทำเทียบให้ดูกันคร่าวๆครับ
Hey, Bill, I'm in the mood for a switch up. I hit the function, hit the rose till I hiccup. I hit the stage and leave with money that's a stick up. She picture perfect, so I told him I'm a flick up. Bill, I'm in the mood for a change up. I leave the city and return with my change up. They got amnesia, don't remember how They played us. They wanna knock me down, but somehow I just stay up.
ก่อนจะจากกันไปนะครับ ถ้าหากสนใจ JBL Xtreme รุ่นที่ สี่ ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับ Channel mercular ของเราด้วยนะครับ แล้วก็ฝากด้วยครับ แกดเจิตที่ใช่ ยังไงก็ mercular แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ